นี่นะครับทุกๆคนจะเลือดร้อยดูโครง ดูปีก ดูขา นี่นะมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้สองเดือนนิดๆหกสิบ หกสิบห้าหกสิบหกวันประมาณนี้อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้นี่ เลือดร้อยนะตัวละสองพัน นี่ โครงขนหน่อยๆตามหลักที่เรารู้กันดี นี่ขา แต่พ่อแม่เขาเป็นตัวเล็ก อ้วนกลมผมชอบชอบรุ่นนี้ชอบ นี่ พ่อเขาหนักสิบแปดโลโตเต็มวัยนะตัวหนุ่มๆแล้วก็น้ำหนักก็ลดลงมาหน่อยเหลือตอนขายไปสิบเจ็ดโลนี่ โครงมันจะเป็นแบบนี้ นี่ไม่อ้วนเต็มที่นี่ เขาบอกถ้ามีปีกออกมาอย่างเงี้ยเลือดเจ็ดสิบห้ามันจะมีออกมานี่ เนี่ยเลือดร้อยทั้งคู่ เนี่ย นี่น่าจะตัวเมียนี่น่าจะตัวผู้น้ำหนักยังไม่พุ่งครับพวกนี้จะพุ่งตอนสี่เดือน แต่คอกโน้นที่คู่ละเจ็ดพันบาทอะ น้ำหนักมันก็จะเริ่มพุ่งเดี๋ยวช่วงนี้อากาศเปลี่ยน